อรุณสวัสดิ์ทุกคน อรุณสวัสดิ์เธอด้วยแคนดี้ ไงซูซี่ เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เธอรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา ไม่ ช่วยด้วย หยุดตะโกนได้แล้ว
What?
กำลังมี challenge สนุกๆรอพวกเธออยู่ พวกเธอก็แค่ต้องกดปุ่ม
Cool!
และจากนั้นพวกเธอก็จะเจอกับเซอร์ไพรส์ต่างๆ ตัวอย่างเช่น ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบไข่ แต่แน่นอนร่มจะช่วยเธอได้ แล้วอะไรซ่อนอยู่ใต้ปุ่มสีแดงกันนะ โอ้นั่นดีขึ้นเยอะเลย กุญแจสีทอง พลุและเงินอีกมากมาย สาวๆพวกเธอเข้าใจกฎแล้วใช่ไหม งั้นมาเริ่มกันเลย
Okay.
ฉันชอบปุ่มสีแดง ฉันว่าฉันจะกดมัน ซูซี่มีข่าวร้ายสำหรับเธอ มันมีชีสเหม็นๆหลังปุ่มนั้น เสียใจด้วยนะ มันน่าขยะแขยงมาก แถมยังเจ็บด้วย ฮ่าฮ่าซูซี่โชคไม่ดีเลย มาดูกันว่าเธอโชคดีไหมแคนดี้ ฉันรู้สึกมันต้องดี
Oh, man!
โชคดีมาก เธอมีวิปครีมกระป๋องใหญ่รออยู่ เธอไม่รู้หรอกว่ามันมีเยอะขนาดไหน ว้าว มันเยอะมาก ยังไม่หมดนะ ดูสิว่าเรามีอะไรอีก อร่อยจัง ขออีก เอาไปเลย แต่ฉันจะได้แค่วิปครีมเหรอ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเม็ดสีเรนโบว์สีสันสดใส แคนดี้เธอพร้อมไหม โอ้พระเจ้า ฉันไม่คิดว่าฉันโชคดีขนาดนี้ และยังไม่หมดนะ ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเชอรี่ตกแต่งหน้าเค้ก โอ้ว้าว มันเหมือนเค้กจริงๆเลย ซูซี่ถึงตากดปุ่มแล้ว โอ้โอเธอนี่ไม่มีโชคจริงๆ ตอนนี้เธอจะได้แมงสาบมาดากัสการ์แต่เยอะแยะ อะไรนะ มันไม่ยุติธรรมเลย เพราะปุ่มโง่ๆพวกนี้ เอานี่ไปไอ้ปุ่มโง่ อ๋อมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย โอ้เหมือนฉันจะได้อย่างอื่นแทน ว้าว โอ้ใช่ ดูเหมือนว่าแมลงสาบจะถูกยกเลิกไป ถึงเวลาของโค้กแล้ว โอ้เย่นี่สิเยี่ยมไปเลย ยิ่งเจ๋งขึ้นไปอีก ถ้าฉันรับโค้กได้แก้วใหญ่ๆนี่ ฮ่าซูซี่เธอน่าจะได้เห็นตัวเอง เปียกไปหมดทั้งตัว เธอคงไม่ดื่มให้หมดใช่ไหม เธอกำลังพูดถึงอะไรน่ะ เอาไม่นะ มีอย่างเกิดขึ้นกับปุ่มนั่น ดูเหมือนมันจะช็อต ไม่เอา อะไรก็ได้ไม่ใช่นั่น
Oh no!
โอ้ใช่สิ
No!
กำลังมีเมนทอสอันใหญ่ลงไปหาเธอ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของน้ำพุโค้กเย้ ว้าว มันสาดแรงมาก น้ำพุมันพุ่งแรงเกินไป เราต้องหยุดมัน ฉันจะกดปุ่มไหนดีนะ บางทีอาจจะเป็นสีเขียว ว้าวแคนดี้ ฉันดีใจกับเธอด้วย เพราะเธอกำลังจะได้เค้กแสนอร่อย แต่ฉันอยากเตือนเธอหน่อย มันหนักมาก ฮะ เค้กมันใหญ่กว่าหัวเธออีก ตลกอะไรนักหนา นี่มันเจ๋งมากเลย แถมยังอร่อยด้วย มีเค้กก็ต้องมีเทียน มีอะไรนะเอาไม่นะ ช่วยด้วย ไฟไหม้ เกิดอะไรขึ้นข้างใน
What?
โอ้ใช่ แคนดี้ดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เลย ฉันว่าต้องแก้ปัญหาโดยด่วน และฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง นักดับเพลิงพีทจะช่วยเรา
Okay.
พีทช่วยหน่อย ช่วยดับไฟที ไม่มีปัญหา มันดับแล้ว ทำดีมาก ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ ใช่ขอบคุณ ในนี้มันร้อนมากเลย ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะแล้ว ใครจะเป็นคนแรก แคนดี้หรือซูซี่ ซูซี่ละกัน ฉันจะเลือกอะไรดีนะ ปุ่มแดงอย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ เลือกได้ดี
Oh, really?
แต่มีอย่างหนึ่งฉันไม่มีเวลาทำป๊อปคอร์นน่ะสิ ดังนั้นซูซี่จะต้องจัดการกับเมล็ดข้าวโพดที่ยังไม่สุก เอาไม่นะ มันข้าวโพดมันแข็งมาก
Man!
ฟันฉันคงกัดไม่เข้าแน่
Oh no!
ฉันจะลองกัดดู
What? Uh-oh!
ฉันอยู่แบบฟันหล่อแบบนี้ไม่ได้นะ นึกออกแล้ว
Bingo!
ฉันไม่อยากทิ้งให้ซูซี่ไม่มีป๊อปคอร์น
Cool!
แต่ฉันว่าไม่สายเกินไปที่จะทำป๊อปคอร์น นี่ ความร้อนมาจากไหนกัน ทำไมจู่ๆในนี้มันถึงร้อนขึ้น ฉันกำลังเหงื่อแตก
Oh no!
ว้าว ตอนนี้ฉันได้กินป๊อปคอร์นแล้ว แม้แต่ฉันก็ได้กิน นี่มันเจ๋งไปเลย เจ๋งแถมยังอร่อยด้วย ซูซี่เกิดอะไรขึ้นในนั้น ป๊อปคอร์นมากมายมาจากไหนกัน
Amen. Uh-oh.
โอ้นี่มันมากเกินไป ฉันทนไม่ไหวแล้ว มันร้อนเกินไป ช่วยด้วย ไฟไหม้ พอแล้ว ฉันกำลังถูกเผาทั้งเป็น แคนดี้ ช่วยฉันที ได้โปรด แต่ฉันต้องถูกเผาแบบนี้ ฉันหวังว่าจะมีใครสักคนมาช่วยฉันนะ ปุ่มสีเหลืองแกคือความหวังของฉัน น้ำแข็ง ซูซี่ถึงเวลาที่เธอต้องสดชื่นแล้ว โอ๊ย นั่นเจ็บนะ แต่ขอบคุณน้ำแข็ง ในที่สุดในนี้มันก็ไม่ร้อนเกินไปแล้ว และตอนนี้ฉันก็ได้กินป๊อปคอร์นแสนอร่อยอย่างปลอดภัย แคนดี้ถึงตาเธอกดปุ่มแล้ว
Hey!
เดี๋ยวก่อน ฉันกำลังอ่านถึงจุดไคลแม็กซ์ ฉันรู้วิธีดึงดูดความสนใจของเธอ กดปุ่ม โอ้ยมันเจ็บ ก็ได้ฉันเข้าใจแล้ว ไม่เห็นต้องตะโกนเลย ฉันใส่ความหวังลงไปในปุ่มสีเขียว เอาไม่ ไม่เอานะ ฉันเกลียดแมลงสาบเอาไม่ขอร้องล่ะ โอ้ฉันชอบมันนะโดยเฉพาะตอนที่ฉันต้องเทมันลงไปใน challenge เจ้าเพื่อนตัวน้อย พวกแกอยากเจอเพื่อนฉันแคนดี้ไหม ถึงเวลาต้องรู้จักกับเธอแล้ว พอได้แล้วฉันขอร้อง มันมีเยอะแยะไปหมดเลย ฉันจะทำยังไงดี ไม่มีทาง ฉันอยากออกจากกล่องนี้ ช่วยด้วย เอาฉันออกไปจากตรงนี้ ฉันว่าแมลงสาบมันชอบผมสวยๆของเธอนะ แต่ไม่นานหรอก เธอเอาชนะแมลงสาบได้ด้วยรองเท้าแตะนี่ไงล่ะ ฮะ เธอควรได้รับมันแล้ว ใช่ แต่ฉันก็รู้วิธีจัดการมันแล้ว ฉันอาจจะไม่มีรองเท้าแตะแต่ฉันมีรองเท้าผ้าใบ มันก็ตีได้เหมือนกัน แกอยู่ไหนไอ้แมลงสาบน่าขยง ฮะ มีอยู่ใกล้ๆปุ่มตัวนึง ฉันจะจัดการแก ดูเหมือนว่าน่าจะแก้ปัญหาของฉัน ถึงเวลาจะกำจัดแมลงสาบแล้ว แคนดี้เธอห้ามสูดดมมันเข้าไปนะ มันอันตรายมาก เอานี่รับหน้ากากกันพิษไป แน่นอน ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าห้ามสูดดมสารเคมีแบบนี้ เอาละแมลงสาบพวกแกล้อมแล้วใช่ไหม งานเสร็จแล้ว มันได้ผลไหมนะ ใช่ฉันว่านะ ซูซี่ถึงเวลาตาเธอกดปุ่มแล้ว ฉันหิวมาก ขออะไรอร่อยๆได้ไหม ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เธอได้เฟรนช์ฟราย
Oh, man!
แต่มันเล็กมาก แค่นี้เองเหรอ นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า ฉันไม่เคยเห็นมันฝรั่งเล็กขนาดนี้มาก่อนเลย ฮ่าฮ่า อะไรกัน ทำไมมันเล็กขนาดนี้ ฮ่าฮ่าเล็กมากเลย แต่ก็ยังอร่อยอยู่นะ แล้วซอสอยู่ไหนล่ะ ฉันได้ใส่ซอสมะเขือเทศ โอ้จะมีซอสเยอะมากเลย ทำไมต้องเยอะขนาดนี้สร้างมันไปทำอะไร เอาน้ำหนักขยงอย่างน้อยเฟรนช์ฟรายก็รสชาติดีขึ้น แคนดี้เธอจ้องอะไรอยู่อิจฉาเหรอ ฉันว่าถึงเวลาที่ฉันจะกดปุ่มบ้าง ในที่สุดก็มีคนได้รางวัลเจ๋งๆ แคนดี้เธอได้กระเป๋าที่เต็มไปด้วยเงิน แต่ให้ฉันก็ได้นะ เอานี่รับไป โอ้พระเจ้า ฉันจะรวยแล้ว เย้
Oh, really?
นี่ให้ฉันบ้างสิ แค่นิดนึงก็ยังดี ยังไม่หมดนะ
Cool!
รางวัลใหญ่กำลังมา มันหนักมาก แล้วฉันทำไงกับมัน
What?
อ๋อใช่แล้ว มันจะช่วยฉันออกจากกรงได้ อิสระ
Cool!
วันนั้นฉันจะออกจากที่นี่เหมือนกัน เธอได้ยินไหม ใช่ บางทีนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม เพื่อจะได้ไม่พลาด challenge เจ๋งๆแบบนี้ อย่าลืม subscribe ช่อง HaHaNom ที่มีแต่ความสนุก
Oh, really?